เรามาลองดูแบบฝึกหัดกันนะคะ ข้อที่หนึ่งบอกว่าจงหาค่าของ root สิบสอง บวกกับ root สี่สิบแปด นะคะ โดยหลักการเนี่ยเราจะนำ square root มาบวกหรือลบกันได้ เขามีเงื่อนไขว่าตัวเลขที่อยู่ใน square root เนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากันนะคะ ซึ่งในข้อนี้เราจะเห็นว่า ตัวหน้านะคะในเลขใน square root คือ สิบสอง ตัวด้านหลังคือ สี่สิบแปด นะคะ เราจะเห็นว่าเลขใน square root เนี่ยมันไม่เท่ากันเนาะ เราก็จะต้องพยายามจัดรูปนะคะ จะบวกลบกันได้เลขใน square root เขาจะต้องเท่ากันนะคะ อย่างเช่น สิบสอง เนี่ย ถ้าเราแยกตัวประกอบก็จะได้เป็นสองคูณหกนะคะ หก ก็จะได้เป็นสองคูณสาม เพราะฉะนั้นเนี่ย สิบสอง เราก็จะไม่ใช้นะคะ เราจะใช้เป็นสองคูณสอง แล้วก็คูณสามแทนนะคะ ส่วน สี่สิบแปด นะ เราก็จะมาลองแยกตัวประกอบของ สี่สิบแปด นะคะ เราก็จะพบว่าหกคูณแปด มีค่าเท่ากับ สี่สิบแปด นะคะ และ หก ของเราก็คือสองคูณสาม นั่นเอง ส่วนเลข แปด ก็คือสองคูณสี่ แล้วเลข สี่ ก็คือสองคูณสอง เพราะฉะนั้นในรูทสี่สิบแปด เราก็จะเปลี่ยนรูปไปนะคะ เราจะนำตัวเลขที่อยู่ปลายสายมาเขียนนะคะ เราจะเห็นว่ามีเลขสองอยู่ทั้งหมด สี่ ตัว ก็นำสองมาเขียนนะคะ แล้วก็ตามด้วยเลขสามอีกหนึ่งตัว โดยหลักการของรากที่สองนะคะ ใน square root มีตัวเลขที่เหมือนกัน สอง ตัวคูณกันนะคะ เราสามารถดึงออกมาไว้ข้างนอกได้เป็น หนึ่ง ตัว เพราะฉะนั้นใน square root ก็จะเหลือเลขสามตัวเดียวนะคะ ที่ไม่สามารถดึงออกมาได้ ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ มีเลขสองเนาะ ดึงออกมาได้หนึ่งตัว แล้วก็ดึงเลขสองออกมาได้อีกหนึ่งตัว ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสองคูณสอง แล้วใน square root ก็จะเหลือเลขสามที่ไม่สามารถดึงออกมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สอง root สามบวกกับสี่ root สามนั่นเอง เราก็จะเห็นว่าเขามี square root สามเหมือนกันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะดึง root สามไว้ข้างนอกได้เลย แล้วก็นำตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยมาบวกกันตามที่โจทย์สั่งได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบของเราก็คือหก root สามนั่นเองค่ะ ในข้อที่สอง root ยี่สิบ ลบ root สี่สิบห้า ถึงจะเป็นการลบก็เหมือนกันนะคะ เราจะลบกันได้ก็ต่อเมื่อตัวเลขที่อยู่ใน square root เนี่ยเขาจะต้องมีค่าเท่ากัน ซึ่งตอนนี้ ยี่สิบ กับ สี่สิบห้า ยังไม่เท่ากันนะคะ เราก็จะมาลองแยกตัวประกอบดูเนาะ ยี่สิบ เนี่ยเราสามารถแยกได้เป็นสี่คูณห้านะคะ แล้ว สี่ ของเราก็แยกได้เป็นสองคูณสอง เพราะฉะนั้น ยี่สิบ ของเราก็จะเปลี่ยนรูปเป็นสองคูณสองคูณห้านั่นเอง ต่อมา สี่สิบห้า นะคะ สี่สิบห้า เราก็จะแยกได้เป็นห้าคูณกับเก้าเนาะ และห้าก็แยกต่อไม่ได้นะคะ ส่วนเก้าของเราสามารถแยกได้เป็นสามคูณสาม เพราะฉะนั้น square root สี่สิบห้า ของเราหน้าตาก็จะเปลี่ยนไปเป็นสามคูณสามคูณห้านั่นเอง โดยหลักการของ square root นะคะ ที่เหมือนกันสองตัวแบบนี้เนาะ เราสามารถดึงออกได้นะคะ ก็จะได้เป็นสอง root ห้านะคะ ห้าไม่สามารถดึงออกมาได้เนาะ เนื่องจากเขาไม่มีคู่นะคะ ด้านหลังเราก็สามารถดึงสามออกมาได้ เราก็จะพบว่าทั้งสองตัวนะคะ เขามี square root ห้าเหมือนกันแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะดึง root ห้าออกแบบนี้นะคะ แล้วก็นำเลขที่อยู่ด้านหน้ามาลบกันตามที่โจทย์สั่ง ซึ่งสองลบสามนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับติดลบหนึ่งนะคะ ติดลบหนึ่ง root ห้า โดยปกติถ้าเลขด้านหน้าเป็นเลขหนึ่งนะคะ เราก็จะไม่นิยมเขียนเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือลบ root ห้านั่นเองค่ะ ในข้อที่สามนะคะ เช่นเดียวกันเลย เราจะเห็นว่ามีอยู่สองตัวที่เขามี square root เหมือนกัน ก็คือ square root สองนั่นเองนะคะ ยกเว้นตัวแรก เราจะเห็นว่าตัวแรกของเราเนี่ยเป็น square root แปดที่ไม่เหมือนคนอื่นเขานะคะ เราก็จะพยายามจัดรูปเนาะ โดยการแยกตัวประกอบนะคะ แปด ก็คือสองคูณกับสี่นั่นเอง และสี่ก็คือสองคูณสอง เพราะฉะนั้นเจ็ด root แปดของเรานะคะ ก็คือเจ็ดแล้วข้างในก็มีเลขสองคูณกันอยู่ทั้งหมดสามตัว บวกกับสาม root สอง ลบเจ็ด root สอง ซึ่งตรงเนี้ยเขาเป็น root สองเหมือนกันอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปจัดรูปอะไรเขานะคะ ทีนี้เวลาที่เราดึงนะคะ เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยเหมือนกันสองตัวเนาะ เราสามารถดึงออกมาอยู่ข้างนอก เราจะได้เป็นเลขสองออกมาหนึ่งตัวถูกต้องไหมคะ ซึ่งของเดิมเนี่ยเขามีเลขเจ็ดอยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว เวลาที่เราดึงเลขออกมาแล้วมาเจอกันอีกเนี่ย เขาจะออกมาคูณกันนะคะ เพราะฉะนั้นเลขสองที่ดึงออกมาก็จะมาคูณกับเจ็ด ส่วนเลขสองที่อยู่ใน square root ก็คือตัวที่เหลืออยู่นั่นเอง ที่เหลือจากการดึงนะคะ ไม่มีคู่ก็เลยดึงออกมาไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้น เจ็ดคูณสองก็จะมีค่าเท่ากับสิบสี่ root สองนะคะ บวกกับสาม root สองแล้วก็ลบกับเจ็ด root สอง เราก็จะเห็นว่าทุกๆตัวเนี่ยเขามี root สองเหมือนกันหมดเลย เพราะฉะนั้นเราสามารถดึง root สองไว้ข้างนอกวงเล็บแบบนี้ต่างหากได้เลย แล้วก็บวกลบเฉพาะตัวเลขที่อยู่ด้านหน้านะคะ ก็จะมีสิบสี่บวกกับสามแล้วก็ลบกับเจ็ด เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ สิบ root สองนั่นเองนะคะ ในข้อที่สี่นะคะ จะเห็นว่าแต่ละตัวเนี่ยที่อยู่ใน square root ไม่มีตัวไหนที่มีตัวเลขเหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นแรกครูขอลอกโจทย์ก่อนเนาะ แล้วก็เขียนเท่ากับรอไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาทดไปทีละตัว เริ่มจาก สิบแปด นะคะ เราแยกตัวประกอบของ สิบแปด ได้เป็นสองคูณเก้าเนาะ แล้วเก้าของเราก็ได้เป็นสามคูณสาม เพราะฉะนั้น สิบแปด ของเราเราไม่ใช้แล้วนะคะ ใช้เป็นสองคูณสามคูณสามแทน แล้วก็ลบสองแบบนี้อยู่เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมาดูหนึ่งร้อยแปดกันนะคะหนึ่งร้อยแปดของเราเนี่ยเราก็มาแยกว่าอะไรล่ะที่คูณกันแล้วมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปด นั่นก็คือเก้ากับสิบสองนั่นเองนะคะ แล้วเก้าของเราก็สามารถแยกได้เป็นสามคูณสามเนาะ สิบสองก็ได้เป็นสองคูณหกและหกก็คือสองคูณสาม เวลาเขียนนะคะ เขียนจากเลขน้อยไปเลขมาก เราจะได้จับคู่ง่ายๆนะคะ มีเลขสอง สองตัว แล้วก็มีเลขสามอีกสามตัวนะคะ ต่อมานะคะห้าสิบเนาะ อีกหนึ่งตัวเราก็มาทดห้าสิบด้วยนะคะห้าสิบของเราก็จะแยกได้เป็นสองคูณกับยี่สิบห้านั่นเองนะคะ แล้วยี่สิบห้าก็คือห้าคูณห้านะคะ เพราะฉะนั้น รูทห้าสิบของเราก็จะเปลี่ยนเป็น square root สองคูณห้าคูณห้านั่นเอง จากนั้นเราก็ทำการดึงตัวที่สามารถดึงออกได้นะคะ อย่างเช่นตรงนี้มีเลขสาม สองตัวเนาะ เราสามารถดึงออกมาอยู่ข้างนอกนะคะ นับเป็นหนึ่งตัว ตรงนี้ของเดิมมีเลขสองอยู่แล้วนะคะ เราก็จะดึงตรงนี้ออกมาเป็นเลขสองได้อีกหนึ่งตัว แล้วก็ดึงตรงนี้ออกมาเป็นเลขสามได้อีกหนึ่งตัว แล้วก็จะเหลือใน square root นั่นก็คือเลขสามนะคะ ที่ไม่สามารถดึงออกมาได้ แล้วก็เลขห้าตรงนี้ดึงออกมาได้นะคะ ก็จะเป็นห้ารูทสอง เราก็จะได้สามรูทสองลบกับ ตรงนี้คูณกันได้สิบสองรูทสามนะคะ แล้วก็บวกกับห้ารูทสองนั่นเอง นักเรียนก็จะเห็นว่ามีรูทสองตรงนี้นะคะที่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นสองตัวนี้เขาสามารถนำมาบวกกันได้นะคะ เอารูทสองไว้ข้างนอก แล้วเลขข้างหน้าก็มาบวกกันตามที่โจทย์สั่ง แต่ตัวตรงกลางตรงนี้นะคะสิบสองรูทสามจะเห็นว่า square root สามของเขาเนี่ยไม่เหมือนกับคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถไปรวมกับคนอื่นได้ ก็จะต้องแยกออกมาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบก็คือแปดรูทสองลบกับสิบสองรูทสามนั่นเองนะคะ ก็สามารถตอบไปแบบนี้ได้เลย เพราะว่าตรงนี้รูทสองกับรูทสามเนี่ยเขาไม่สามารถรวมกันได้อีกแล้วนั่นเอง ต่อมาในข้อที่ห้านะคะ เช่นเดียวกันก็คือเริ่มแรกก็ ลอกโจทย์มาก่อนนะคะ ก็จะเห็นว่าแต่ละตัวเนี่ยไม่มีตัวเลขที่ใน square root เหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาพยายามจัดรูปให้เขาก่อน เริ่มจากเจ็ดสิบสองนะคะ เจ็ดสิบสองก็คือเก้าคูณแปดเนาะ และเก้าของเราก็แยกได้เป็นสามคูณสามนะคะ แปดเราก็แยกได้เป็นสองคูณสี่เนาะ และสี่ของเราก็แยกได้เป็นสองคูณสอง เพราะฉะนั้นเจ็ดสิบสองเราไม่ใช้ค่ะ เราจะเขียนเลขที่เราแยกได้ นั่นก็คือมีเลขสอง สามตัว แล้วก็เลขสามอีกสองตัวนั่นเองนะคะ บวกกับรูทยี่สิบค่ะ ยี่สิบของเรา ก็มาแยกเหมือนกันนะคะ ก็คือสี่คูณห้านั่นเอง แล้วสี่ของเราก็คือสองคูณสองนะคะ เพราะฉะนั้นยี่สิบเราก็จะเปลี่ยนเป็นสองคูณสองคูณห้า ส่วนรูทห้าด้านหลังนะคะ ถ้าเรานำห้าไปแยกเนี่ย เขาก็แยกได้เป็นห้าคูณหนึ่งอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถแยกได้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาดึงนะคะ ในก้อนแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าของเดิมเขามีเลขแปดนะคะ เลขแปดจะต้องคูณกับตัวที่เราจะดึงออกมา ตัวที่เราจะดึงออกมาก็มีตัวนี้ค่ะ ดึงออกมาได้เป็นเลขสอง แล้วก็มีตัวตัวนี้นะคะ ดึงออกมาได้เป็นเลขสาม ก็ข้างใน square root นะคะ ก็จะเหลือเลขสองตัวเดียว บวกกับตรงกลางนะคะ เราดึงออกมาก็จะได้เลขสองอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็เลขห้าอยู่ด้านใน ลบกับสองรูทห้า เมื่อทำการคูณกันนะคะ ก็จะได้ว่าก้อนข้างหน้าของเราก็คือ สี่สิบแปด รูทสองนะคะ ส่วนด้านหลังเราจะเห็นว่าเขามีรูทห้าเหมือนกันนะคะ มีรูทห้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะดึงรูทห้าออกไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็นำตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าของเขามาบวกลบกันตามที่โจทย์สั่งนะคะ นั่นก็คือสองลบสองนั่นเอง บวกสองกับลบสองนะคะ ซึ่งบวกสองกับลบสองเนี่ยก็คือศูนย์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็คือบวกด้วยศูนย์รูทห้า ศูนย์รูทห้าคืออะไรคะ ศูนย์รูทห้าตรงนี้หมายความว่าเรามีเลขศูนย์ที่กำลังคูณอยู่กับรูทห้า ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นก้อนนี้ทั้งก้อนเลยนะคะของเราเขามีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเอง สี่สิบแปดรูทสองบวกศูนย์ก็มีค่าเท่ากับ สี่สิบแปดรูทสองนั่นเองค่ะ ในข้อที่หกนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเราก็ต้องลอกโจทย์มาก่อนเนาะ แล้วก็พยายามจัดรูปนะคะ ให้ตัวเลขที่อยู่ใน square root ของเขาเนี่ยมีค่าเท่ากันให้ได้ เราก็เริ่มจาก สิบแปด ก่อนเลยนะคะ ซึ่ง สิบแปด เนี่ยก็คือสองคูณเก้านั่นเอง แล้ว เก้า ของเราก็คือสามคูณสาม เพราะฉะนั้น สิบแปด ของเรานะคะ ก็จะเปลี่ยนใหม่เป็นสองคูณกับสาม แล้วก็คูณกับสาม บวกกับสี่รูทแปดนะคะ รูทแปดเนี่ยเราก็จะไม่ใช้เนาะ เราก็จะมาดูก่อนว่า แปด ของเราก็คือสองคูณสี่นั่นเองนะคะ แล้ว สี่ ก็คือสองคูณสอง เพราะฉะนั้นในรูทแปดก็คือมีเลขสองคูณกันอยู่สามตัว โดยหลักการของรากที่สองหรือว่า square root นะคะ ตรงนี้เนาะเหมือนกันสองตัวเราสามารถดึงออกมาได้นะคะ ดึงออกมาเนี่ยเราจะได้เลขสาม หนึ่งตัว เมื่อมาเจอกับห้าก็คือคูณกันนั่นเองนะคะ ใน square root ก็จะเหลือเลขสอง หนึ่งตัวที่ไม่สามารถดึงออกมาได้นะคะ ด้านหลังก็เหมือนกัน เราสามารถดึงเลขสองออกมาได้ ซึ่งเขาออกมาเจอกับสี่ที่มีอยู่แล้ว เวลาออกมาเจอกันก็คือออกมาคูณกันนั่นเองนะคะ ส่วนใน square root ก็จะเหลือเลขสองที่ไม่สามารถดึงออกมาได้ เราก็จะได้ สิบห้า root สอง บวกกับ แปด root สอง เราก็จะเห็นว่าเรามีตรงนี้เป็น root สองเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถดึง root สองออกได้ แล้วก็นำเลขที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมาบวกกันตามที่โจทย์สั่งได้เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบว่าของข้อนี้ก็คือ ยี่สิบสาม root สองนั่นเองค่ะ ในข้อที่เจ็ดนะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะ หลักการเดิมๆนะคะ พยายามทำตัวเลขใน square root ของเขาเนี่ยให้เท่ากันให้ได้นะคะ ซึ่งตัวแรกเนี่ย สาม root สอง อย่างที่บอกเนาะ เลขสองเนี่ยถ้าเรามาแยกมันก็ได้สองคูณหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ แปลว่าไอ้เจ้า root สองเนี่ยไม่สามารถแยกได้อีกแล้วนะคะ แต่ก้อนที่สองนะคะ สาม root สิบแปด ซึ่ง สิบแปด เนี่ยเราสามารถแยกได้นะคะ สิบแปด ก็คือสองคูณเก้านั่นเอง แล้ว เก้า ก็คือสามคูณสามนะคะ เพราะฉะนั้น สิบแปด เราก็จะใช้เป็นสองคูณสามคูณสาม ลบกับ สามสิบสอง นะคะ สามสิบสอง ของเราก็คือสองคูณกับ สิบหก นั่นเองนะคะ สิบหก ก็แยกได้เป็นสี่คูณสี่เนาะ แล้วเลขสี่ก็ได้เป็นสองคูณสอง เราก็จะได้ว่า สามสิบสอง ของเราเนี่ยคือมีเลขสองคูณกันอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ เราก็จะเปลี่ยนหน้าตาของเขาไปเป็นแบบนี้ โดยหลักการของรากที่สองหรือว่า square root นะคะ เราก็จะดึงตัวที่เหมือนกันแบบนี้เนาะ ดึงออกมา ซึ่งเขาออกมาจะมาเจอกับเลขสามที่อยู่ด้านหน้านะคะ ก็จะมาคูณกันนั่นเอง ส่วนใน square root ก็จะเหลือเลขที่ออกมาไม่ได้นั่นก็คือเลขสองนั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีเลขสองดึงออกมาได้หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็มีเลขสองตรงนี้ดึงออกมาได้อีกหนึ่งตัวนะคะ เมื่อดึงออกมาเจอกันก็คือจับมาคูณกันนั่นเอง แล้วใน square root ก็จะเหลือเลขสอง เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีโจทย์หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ลบด้วยสี่ root สอง เราก็จะเห็นว่าทุกๆตัวเนี่ยเขามี root สองแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถดึง root สองแยกไว้ต่างหาก แล้วก็นำตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยมาดำเนินการตามที่โจทย์บอกได้เลยก็คือมีสามบวกเก้านะคะ แล้วก็ลบกับสี่ คำตอบของเราก็จะมีค่าเท่ากับแปด root สองนั่นเองค่ะ ข้อที่แปดนะคะ เราก็ลอกโจทย์มาก่อนเหมือนเดิมเลย นะคะ แล้วก็จะพยายามจัดรูปให้ ตัวเลขที่อยู่ใน square root ของเขาเนี่ยเหมือนกันนะคะ อย่าง ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ เราก็จะได้ว่า สี่คูณห้า มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ เนาะ แล้ว สี่ ก็แยกเป็น สองคูณสอง นะคะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบ เราจะไม่ใช้ละ เราจะใช้เป็น สองคูณสองคูณห้า นะคะ ส่วน สี่สิบห้า นะคะ สี่สิบห้า ก็คือ ห้าคูณเก้า นั่นเอง และ เก้า ก็คือ สามคูณสาม นะคะ เพราะฉะนั้น สี่สิบห้า ของเราก็คือ สามคูณสามคูณห้า บวกกับ สาม รูทห้า นะคะ เราจะเห็นว่า รูทห้า เนี่ยเขาไม่สามารถแยกได้แล้วเนาะ เพราะว่าเลขห้าเนี่ยแยกมาก็คือ ห้าคูณหนึ่ง นั่นเอง นะคะ โดยหลักการของรากที่สองนะคะ เราสามารถดึงตรงนี้ออกมาได้เป็น สอง รูทห้า นั่นเอง นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถดึงเลขสามออกมาได้ ก็จะได้เป็นลบสาม รูทห้า บวกกับ สาม รูทห้า เราก็จะเห็นว่าทุกๆตัวเลยมีรูทห้าตรงนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราสามารถแยกรูทห้าออกมาได้เลย แล้วก็ดำเนินการเฉพาะตัวเลขที่อยู่ด้านหน้า ก็คือมี สอง ลบสาม แล้วก็บวกสาม คำตอบของเราก็คือ สอง รูทห้า นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ โจทย์ในลักษณะนี้เนี่ยเขาจะรวมกันมาเนาะ ทั้งบวกลบคูณหารนะคะ โดยปกติเนี่ยเราก็จะทำในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อนนะคะ หรือว่าเราจะนะคะคูณแจกแจงตัวนี้เข้ามาก็ได้นะคะ สอง รูทสาม ตรงนี้เขาคูณอยู่กับวงเล็บนี้นะคะ เราสามารถแจกแจงเข้ามานะคะ เมื่อแจกแจงเข้ามาเนี่ยเราก็จะได้ สอง รูทสาม ที่อยู่ด้านนอกเนี่ยคูณกับ รูทสิบสอง ที่อยู่ด้านใน นะคะ เป็นวงเล็บที่หนึ่ง เมื่อแจกแจงเนี่ยเขาจะต้องแจกแจงมาให้ทั้งตัวหน้าแล้วก็ตัวหลังนะคะ คั่นกันด้วยเครื่องหมายลบเนาะ ด้านหลังเราก็จะได้เป็น สอง รูทสาม คูณกับ สาม รูทเจ็ดสิบสอง นะคะ ในวงเล็บแรกเนี่ย สอง รูทสาม คูณกับ รูทสิบสอง หลักการคูณของ square root เนี่ยเขาขอแค่มี square root แบบนี้เหมือนกัน เขาจะสามารถรวบเอา สาม กับ สิบสอง เนี่ยไปอยู่ใน square root อันเดียวกันได้เลยนะคะ ส่วนเลขสองเนี่ยไม่มี square root ก็เขียนไว้ข้างหน้าเหมือนเดิม เนาะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ เราจะเห็นว่าเราจะมีเลขสองข้างนอกเนาะ แล้วก็เลขสามอยู่ข้างนอก ต่างคนต่างเป็นเลขที่อยู่ด้านนอกเหมือนกันนะคะ จะคูณกันได้เลย มีค่าเท่ากับหก ส่วนใน square root เนี่ยก็สามารถรวบเอาสามไปคูณกับ เจ็ดสิบสอง ได้เลย นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ สอง คูณกับ root สามสิบหก นะคะ ลบกับ หก แล้วก็ตรงนี้ได้เป็น root สองร้อยสิบหก นะคะ ซึ่ง สอง คูณกับ square root สามสิบหก เนี่ย square root สามสิบหก ก็คือ หก นั่นเองนะคะ หก ยกกำลังสองได้ สามสิบหก เนาะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ สองร้อยสิบหก นะคะ เราก็อาจจะต้องมีการถอด root ของเขาออกมานะคะ ดูว่าสามารถถอดได้หรือเปล่านะคะ เราก็จะมาทดดูว่าตัวประกอบของ สองร้อยสิบหก คืออะไร ถ้าเราจำได้นะคะ จากบรรทัดที่สอง เราจะเห็นว่า สองร้อยสิบหก ของเราเนี่ย มันเกิดมาจาก สามคูณเจ็ดสิบสอง เนาะ เราก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ โดยที่เราจะได้ไม่ต้องมานั่งนึกใหม่นะคะ เจ็ดสิบสอง ก็คือ เก้าคูณแปด นั่นเอง เนาะ และ เก้า ก็คือ สามคูณสาม แปด ก็คือ สองคูณสี่ นะคะ แล้ว สี่ ก็แยกได้เป็น สองคูณสอง เพราะฉะนั้น สองร้อยสิบหก ของเราเนี่ย ก็คือมีเลข สอง คูณกันอยู่ สาม ตัว แล้วก็มีเลข สาม คูณกันอยู่ สาม ตัว นะคะ ด้านหน้า สองคูณหก ตรงนี้มีค่าเท่ากับ สิบสอง นะคะ ด้านหลังของเดิมมีเลข หก อยู่แล้ว เราสามารถดึงเลข สอง ออกมาได้นะคะ ออกมาเจอกับ หก ก็เอามาคูณกันนะคะ แล้วก็เลข สาม ตรงนี้สามารถดึงออกได้นะคะ ก็ดึงออกมาคูณกัน เพราะฉะนั้นใน square root ของเราจะเห็นว่าเขาเหลือเลข สอง แล้วก็เหลือเลข สาม ที่ดึงออกไม่ได้แล้วนะคะ เขาคั่นอยู่ด้วยเครื่องหมายคูณ ก็หมายความว่าเอา สองคูณสาม ได้ หก ได้เลยนะคะ เราก็จะได้ สิบสอง ลบกับ สามสิบหก root หก นั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่า สิบสอง เขาไม่มี square root หก เนาะ หลักการบวกลบ square root เนี่ยจะต้องมี root ที่เหมือนกันนะคะ สิบสอง ไม่มี root หก เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะสิ้นสุดแค่นี้นั่นเองค่ะ ในข้อที่สองนะคะ เราก็จะทำการแจกแจง root แปด ตรงนี้นะคะ ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้แจกแจงเข้ามาในวงเล็บนะคะ เมื่อแจกแจงเข้ามานะคะ เราก็จะได้ root แปด ของเรานะคะ คูณอยู่กับ สอง root สอง นะคะ ตัวแรก แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายบวกนะคะ เครื่องหมายบวกก็คือมาจากตรงนี้นั่นเองนะคะ ต่อมาเราก็แจกแจงนะคะ เข้ามาหา root เจ็ดสิบสอง นะคะ เราก็จะได้ root แปด ของเรานะคะ คูณอยู่กับ root เจ็ดสิบสอง นั่นเอง เมื่อเราทำการคูณกันนะคะ เราจะเห็นว่าเลขสองเนี่ยเขาไม่มีคู่ให้คูณ ที่จริงอ่ะเขามีคู่ ด้านหน้า root แปด ตรงเนี้ยที่เราเห็นว่าไม่มีเลขที่จริงก็คือมีเลขหนึ่งอยู่นะคะ หนึ่งคูณสองก็ได้สองนั่นเอง ส่วนใน square root เนี่ยเราสามารถรวบเอาแปดกับสองเข้ามาคูณกันได้เลยนะคะ บวกกับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น square root ของแปดคูณกับเจ็ดสิบสอง ตรงนี้เราก็จะได้สอง root สิบหก นะคะ บวกกับ square root ห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ ซึ่ง square root สิบหก เนี่ยเราสามารถถอดได้นะคะ นั่นก็คือ สี่ นั่นเอง ส่วน square root ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ยเราก็ต้องมาแยกตัวประกอบของเขานะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ย ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ยเกิดมาจากบรรทัดนี้นะคะ บรรทัดนี้ก็คือ เจ็ดสิบสอง คูณกับ แปด นั่นเองนะคะ เราก็จะทำการแยกตรงนี้ต่อไป แปด ของเราก็คือ สองคูณสี่ นะคะ เจ็ดสิบสอง ก็คือ เก้าคูณแปด เนาะ สี่ ตรงนี้นะคะ แยกได้เป็น สองคูณสอง แล้ว เก้า ก็ได้ สามคูณสาม แปด ของเราก็ สองคูณสี่ นะคะ และ สี่ ก็แยกได้เป็น สองคูณสอง เราจะเอาเฉพาะตัวที่อยู่ปลายสายนะคะ ก็จะมีเลข สอง ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ก็จะมีเลข สอง อยู่ทั้งหมด หก ตัว แล้วก็ตามด้วยเลข สาม อีก สอง ตัวนะคะ เมื่อหาคำตอบนะคะ ตัวแรกตรงนี้นะคะ สองคูณสี่ ก็จะมีค่าเท่ากับ แปด เนาะ แล้วก็เครื่องหมาย square root ของเรานะคะ เหมือนกัน สอง ตัวดึงออกนะคะ มีเลข สอง ตรงนี้อีก สอง ตัวนะคะ ดึงออก ก็จะได้เลข สอง มาอีก หนึ่ง ตัว เลข สอง ตรงนี้นะคะ ดึงออก ก็จะได้เลข สอง อีก หนึ่ง ตัว แล้วก็เลข สาม ตรงนี้นะคะ ดึงออกเนาะ ก็จะได้เลข สาม อีก หนึ่ง ตัว จะเห็นว่าเราดึงทุกอย่างออกมาจาก square root นะคะ เพราะฉะนั้นใน square ใน square root ของเราเนี่ยก็จะไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องเขียนเนาะ ตรงนี้เราก็จะได้ว่าในวงเล็บคูณกันนะคะ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ บวกกับ แปด ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบสอง นั่นเองค่ะ ในข้อที่สองนะคะ เราก็จะทำการแจกแจง root แปด ตรงนี้นะคะ ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้แจกแจงเข้ามาในวงเล็บนะคะ เมื่อแจกแจงเข้ามานะคะ เราก็จะได้ root แปด ของเรานะคะ คูณอยู่กับ สอง root สอง นะคะ ตัวแรก แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายบวกนะคะ เครื่องหมายบวกก็คือมาจากตรงนี้นั่นเองนะคะ ต่อมาเราก็แจกแจงนะคะ เข้ามาหา root เจ็ดสิบสอง นะคะ เราก็จะได้ root แปด ของเรานะคะ คูณอยู่กับ root เจ็ดสิบสอง นั่นเอง เมื่อเราทำการคูณกันนะคะ เราจะเห็นว่าเลขสองเนี่ยเขาไม่มีคู่ให้คูณ ที่จริงอ่ะเขามีคู่ ด้านหน้า root แปด ตรงเนี้ยที่เราเห็นว่าไม่มีเลขที่จริงก็คือมีเลขหนึ่งอยู่นะคะ หนึ่งคูณสองก็ได้สองนั่นเอง ส่วนใน square root เนี่ยเราสามารถรวบเอาแปดกับสองเข้ามาคูณกันได้เลยนะคะ บวกกับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น square root ของแปดคูณกับเจ็ดสิบสอง ตรงนี้เราก็จะได้สอง root สิบหก นะคะ บวกกับ square root ห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ ซึ่ง square root สิบหก เนี่ยเราสามารถถอดได้นะคะ นั่นก็คือ สี่ นั่นเอง ส่วน square root ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ยเราก็ต้องมาแยกตัวประกอบของเขานะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ย ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ยเกิดมาจากบรรทัดนี้นะคะ บรรทัดนี้ก็คือ เจ็ดสิบสอง คูณกับ แปด นั่นเองนะคะ เราก็จะทำการแยกตรงนี้ต่อไป แปด ของเราก็คือ สองคูณสี่ นะคะ เจ็ดสิบสอง ก็คือ เก้าคูณแปด เนาะ สี่ ตรงนี้นะคะ แยกได้เป็น สองคูณสอง แล้ว เก้า ก็ได้ สามคูณสาม แปด ของเราก็ สองคูณสี่ นะคะ และ สี่ ก็แยกได้เป็น สองคูณสอง เราจะเอาเฉพาะตัวที่อยู่ปลายสายนะคะ ก็จะมีเลข สอง ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ก็จะมีเลข สอง อยู่ทั้งหมด หก ตัว แล้วก็ตามด้วยเลข สาม อีก สอง ตัวนะคะ เมื่อหาคำตอบนะคะ ตัวแรกตรงนี้นะคะ สองคูณสี่ ก็จะมีค่าเท่ากับ แปด เนาะ แล้วก็เครื่องหมาย square root ของเรานะคะ เหมือนกัน สอง ตัวดึงออกนะคะ มีเลข สอง ตรงนี้อีก สอง ตัวนะคะ ดึงออก ก็จะได้เลข สอง มาอีก หนึ่ง ตัว เลข สอง ตรงนี้นะคะ ดึงออก ก็จะได้เลข สอง อีก หนึ่ง ตัว แล้วก็เลข สาม ตรงนี้นะคะ ดึงออกเนาะ ก็จะได้เลข สาม อีก หนึ่ง ตัว จะเห็นว่าเราดึงทุกอย่างออกมาจาก square root นะคะ เพราะฉะนั้นใน square ใน square root ของเราเนี่ยก็จะไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องเขียนเนาะ ตรงนี้เราก็จะได้ว่าในวงเล็บคูณกันนะคะ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ บวกกับ แปด ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบสอง นั่นเองค่ะ